ไกด์เพลง ขอนแก่นแฟนอ้าย คำร้องทำนองน้ำชี สารคามครับ ผู้สาวขอนแก่น เสียงแคนอ้ายยังจำได้ แล่นแตรแหย่มาสูนใจ ให้บ่าวบ้านไกลคิดถึง ทั่วเขตแคว้นแดนอีสานยกให้ที่หนึ่ง คำฮักที่อ้ายรำพึง สิซึ้งนำอ้ายบ่น้อ ดอกคูณงามตา คิดฮอดแท้นาสาวเมืองแก่นคอน เที่ยวงานไหมปีก่อน โฉมบังอรยังจำได้บ่ กลับมามื้อนี้ อ้ายคนนี้พาใจมาพ้อ กลับมาตามรักที่รอ คือเก่าบ่ผู้สาวขอนแก่น บึงแก่นนคร เว้าวอนสองเฮามื้อนั้น เคยไปนำกัน อธิษฐานกราบธาตุขามแก่น รับสายแหน่หล่า คันแม่นเจ้าบ่มีแฟน อ้ายอยากสิต่อสายแน่น ควงแขนเอิ้นแฟนเด้ล่ะ ผู้สาวขอนแก่น คันแม่นผลาอ้ายมี คงจะได้ใช้ชีวี ฮักนี้คงดีนักหนา แล่นตอยแล่นแตร แหย่มาแฮ่งคิดพ้อหน้า ติดตึงซึ้งในอุรา คิดฮอดแววตาสาวเมืองขอนแก่น บึงแก่นนคร เว้าวอนสองเฮามื้อนั้น เคยไปนำกัน อธิษฐานกราบธาตุขามแก่น รับสายแหน่หล่า คันแม่นเจ้าบ่มีแฟน อ้ายอยากสิต่อสายแน่น ควงแขนเอิ้นแฟนเด้ล่ะ ผู้สาวขอนแก่น คันแม่นผลาอ้ายมี คงจะได้ใช้ชีวี ฮักนี้คงดีนักหนา แล่นตอยแล่นแตร แหย่มาแฮ่งคิดพ้อหน้า ติดตึงซึ้งในอุรา คิดฮอดแววตาสาวเมืองขอนแก่น